ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ
ต้องขออนุญาตนะครับทางคุณปู่คุณย่านะครับที่
ของจริงนะครับ
ขออนุญาตทาง ปู่ย่านะครับเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะครับ ลูกหลานก็ ยังพักผ่อนแล้ว ขอให้ปู่ย่าก็ร่วมสนุกสนานด้วยนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ก็กราบยาสนุกสนานนะครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ
ต้องขออนุญาตนะครับทางคุณปู่คุณย่านะครับที่
ของจริงนะครับไม่ใช่
นี้นะครับ
คอนเทนต์ครับ
ลูกหลานก็นำความมวลความซึ้งนะครับมามอบให้กับปู่ย่า ตามคำมั่นสัญญานะครับ ช่วงนี้
ที่มาคิดไปก็คือว่าหลานสาวเขาจะเอาหมอลำไปแก้บนเขาถูกหวย
ครับ วันนั้นวันที่
วันที่ยี่สิบสี่เมษายน
ครับ จ้างหมอลำไป
จ้างหมอลำไป ไอ้สัญญากันว่าจะจะขึ้นลำสามโมงเช้าแม่นบ่
ครับ
พอไอ้ อันท่านไอ้พอดีฮอดเวลาแล้วรถไอ้รถปั่นไฟนะมันเข้าบ่ได้เพราะว่าทางมัน
ครับ
อาหารรถยานรถเขาความว่าซั่นเขาก็เลยไปหาไปหาเครื่องปั่นไฟใหม่ได้ไปได้อยู่สุวรรณพุ่นน่ะ กว่าจะได้ลำกระเที่ยงพอดี
เที่ยง ลูก เอ่อ หลานสาวไปบนว่าไงครับ ตอนแรก
กับบนว่าถ้าถูกหวยจริง จะเอาหมอลำมาให้ฟัง
จ้างหมอลำ
ก็แค่นั้นล่ะเขากันความ
หลังจากนั้นน้องหลานสาว
ความจริงที่มันจริงๆอีหลีก็บ่รู้น้ำเขาดอก
ก็เลยโชคดี
ครับก็โชคดีถูกหวยจริงๆเขาก็เอามาจริงๆ
ครับ
เอามาแล้วก็อันก็เป็นคือจังเห็นนั่นล่ะ
ครับ อาการเป็นยังไงบ้างครับ คนในคลิปเนี่ย
ก็เริ่มแรกก็ลำได้แค่ไอ้ร้องได้เพลงนึงเพลงที่สองก็เริ่มได้ยังบ่ถึงครึ่งเพลง
ครับ
เพิ่นก็เริ่มออกมาคันแม่นบ้านเฮาก็ว่าเข้าสง
อืม
แม่นบ่
ครับ
มาเข้าสงมาเข้าจำคือผู้เฒ่าเพิ่นว่าล่ะแล้วก็บอกว่า ให้เปลี่ยนทำนองเพลงให้แด่
อืม ครับ
เพราะว่าปู่เพิ่นอยากลำ
เปลี่ยน อยากรำ เรียก
ลำไปลำมา ลำไปลำมาปู่ว่า เอาน้ำเขียวไปให้อัน พวกสัมภเวสีเขาจะเข้ามาล้ำเขาจะเข้ามาก่อกวนว่าท่าน
อืม ครับ
ก็เลยเอาน้ำเขียวไปให้ทั้งสองฝั่งอันเวที
ครับ ไปวางไว้
ไปวางไว้
อือฮึ
แล้วก็เปิดหมอลำให้ลำมันละสองรอบสามรอบ คือเห็นอยู่ในคลิปมันละ
ครับ
พอ พอผู้นั้นออกไปลำแล้วก็ เพลงจบเพลงอย่าง
รำ
เศร้ากันแล้วก็หยุดกันแล้วก็ลำต่อได้จน
รำจัก
งานเลิก
รำจักเพลงนะตอนเพิ่น เพิ่นมาขอรำนำจักเพลง
ห่วยประมาณสามสี่เพลงพูดบ่
อืม ครับ
หลายหลายจังหวะอยู่เด้ลายอันไหนว่าผมก็บ่รู้นำดอกลาย
ครับ บ่รู้นำเพิ่นเนาะ
ลายเซิงลายอย่างนี้นะ
ลายเสือ เป็น
ลายเซิงลายลำถวายถวายแก้บนแก้อย่างนี้ล่ะเนี่ยก็บ่รู้นำเพิ่นดอก
ครับ อั่น พ่อปู่ตรงนั้นเป็นพ่อปู่อิหยังครับ
อันชาวบ้านเอิ้นว่าปู่หลุบว่าซั่น
ปู่หลุบ
ครับอันผมก็ได้ยินอยู่ว่าปู่หลุบนี่ไปทางเมืองเลยก็มี
ครับ
ไปทางหนองบัวก็มีจังซี่นะ
ครับ
แต่ว่ากับความเชื่อของชาวบ้านเนาะ อันนี้ก็บ่รู้นำมันทั้งกับเจ้าบ้านไหนดอก
ครับ
ไปเพิ่นพาว่าเอิ้นก็เอิ้นนำสินะ
อือฮึ
แต่ว่าเฮาก็บ่เห็นแต่ว่าบ่เห็นกับหูกับตาเฮาก็จักสิเชื่อหรือบ่เชื่อดี
ส่วนตัวเชื่อบ่
<laughs> ฮะ
ส่วนตัวเห็นแล้ว เห็นแล้วรู้สึกจั่งใด
ส่วนตัวผมก็ยังห้าสิบห้าสิบอยู่แต่ว่าคันว่าบ่เชื่อก็ขนลุกอยู่ได้อล่ะ
เชื่อ อืม ครับ เคยเจอบ่ ตั้งแต่เกิดมาเคย
เคยเห็นแต่อยู่ในคลิป
เคยเห็นแต่ในคลิป มาเจอกับตัวเอง
อันนี้ของจริงเจอของจริงเลยตอนแรกก็ว่าเพิ่นเอ็ดเอ้าเพิ่นเอ็ดเล่นกันบ่เพิ่นม่วนบ่ท่านเพิ่น
ครับ
ไปเบิ่งคักๆเอ้ามันบ่แม่นนะท่านดอก
อืม
คันว่าเป็นลมแดดก็คือสิสองรอบสามรอบกับคนคนเดียวนะคันมันเป็นลมแดดไปอย่างเฮาก็ได้ไปหาหมอตัวเนาะอันนี้เพิ่นเอาเข้าห่มแล้วก็เอาน้ำพรมกันแล้วก็ออกมาอีกล้ำอีกสินะมันมันโดยบ่รู้ตัวหรือจังไดผมก็บ่รู้น้ำอันนั้นนะผมก็มีแต่ถ่ายคลิปอย่างเดียว
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ